ผู้หญิงแบบเราที่ตั้งใจเข้ามาทำงานในกรุงเทพ เพื่อหาความสำบายให้เจ้าของกับครอบครัว พยายามดิ้นรน จนเฮ็ดให้บางเทื่อสิ่งที่เราคิด อาจสิบ่ถูกเสมอไป มอบเทิงกายและใจ ให้ผู้ชายที่เราคิดว่าสิดูแลเราและครอบครัวได้ สุดท้ายแล้วเราอาจสิบ่แม่นคนสุดท้ายของเขา ผิดกับคนรักที่ช่วยทำมาหากิน อยู่ข้างเราตลอด มีกินก็กินนำกัน บ่มีก็อด แต่เรากลับคิดว่า ทางเลือกนี้สิบ่มีหยังดีขึ้น คันย้อนกลับได้ อยากบอกอ้ายว่า ทุกความรู้สึกตอนที่เราอยู่นำกัน ก้อยยังจำได้คุหม่อง
ก้อยเอ้ย กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮาละดีลูกเอ้ย บ่ต้องไปมันละกรุงเทพแม่สิพาเฮ็ดบ้านเฮ็ดยาอยู่บ้านเฮานี่แสนสิสบาย เอาลูก ก้อย กินข้าวลูก นี่ตำบักหุ่งทอดปลา ทอดปลาดุกของโปรดก้อยอะกินลูกกิน กินอิ่มแล้ว แม่สิพาก้อยไปตัดตอง มาห่อข้าวต้ม เพิ่นสิพาเฮ็ดบุญแหมลูก
มื้อนี้มีตำบักหุ่งแล้วก็ปลาดุกทอด ของโปรดผู้ใดวะกินได้บ่ป้อนแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ก้อย ก้อย เป็นหยังล่ะ กินลูกกินนี่ปลาดุกนี่เอากิน แซ่บแซ่บลูกกินหลายๆเด้อลูก
ก้อยอยากได้ติ สิเซาเก็บเงินใส่กระโปรงเงินเราล่ะบ่
บ่จ้า ก้อยว่าสิซื้อให้อ้าย ให้อ้ายเอาไว้ใช้ยามอ้ายคิดฮอดก้อย ก้อยว่าสิเอารูปก้อยใส่ในนี้ ดีบ่
สิเอาอยู่บ่ครับ เดี๋ยวผมลดให้ครับ
บ่ดอกจ้า แม่ ได้หยังล่ะ
แม่เบิ่ง แม่บ่ทันได้หยังอยู่ลูกแม่ได้ผักนี่แม่สิเบิ่ง
อ๋อ
ของไปอีกจักหน่อย
อ้าวอีหล่านางก้อยมาแต่เหิงลูก มาบัดนี้คือมีเนื้อมีหนังแท้ขึ้นแต่อีหล่ามากับไผลูก
อ๋อ หนูมามื้อเช้านี่จ้ะ
จ้ะคือว่ามีแฟนอยู่กรุงเทพมานำบ่
เพิ่นบ่ทันได้มาจ้ะแม่ บ่ทันได้มาจ้ะ
เจ้าก็จะแม่นมาท้วงลูกข่อยเนาะลูกข่อยเป็นสาวเป็นแสสิมาท้วงว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นจั่งใดบ่ย้านลูกข่อยอยากอายคนจักเม็ดเนาะ
ยอง มึงว่าตัวนี้กูใส่แล้วกูสิดูดีบ่เพื่อน
ให้กูถามเลยเถอะ
ว่า
มึงสิไปอีหลีติเพื่อน เขาไปมีผู้ใหม่เด้เพื่อน เขาไปเอากับคนอื่น มึงก็ยังสิไปหาเขาอยู่บ่
มึงบอกแบบนี้มันก็บ่ถูกยอง กูก็ยังฮักก้อยอยู่ อีกอย่าง กูก็เคยสัญญากับก้อยไว้ ว่าสิกลับบ้านกับก้อย ไปสู่ขวัญหมู่บ้านยาสูบนำกัน แล้วกูก็มีความผิดในชีวิตก้อยคือกัน
บักพระเอกใหญ่ บักเทพพระบุตรจุฑาเทพ ความฮักมึงนี่มันยิ่งใหญ่อีหลี กูนับถือ กูนับถือหลาย ความฮักมึงยิ่งใหญ่กว่า รัฐบาลชุดนี้
ห่านี่ คือเว้าดังเด้อ ที่กูตั้งใจเก็บเงิน ก็เพราะว่ากูสิกลับไปหาก้อยอยู่บ้าน กูจำทุกคำสัญญา ที่กูเคยให้ไว้กับก้อยได้
กูซึ้งเสี่ยว ซึ้งหลาย น้ำตากูสิไหลแล้วนี่
ข้านี่ กูสิเตะให้จักบาทอยู่
ฟ้าวเลือกฟ้าวไปจ่ายเงิน
นี่เลือกอยู่นี่ ตัวนี้บ่วะ
ก็เลยคือเก่าล่ะ
แม่ค้าดีป่ะ แม่ค้าครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ เอาหนึ่งตัวครับผม
จ่ายเขาเถอะ เย้
คิดฮอดเขาบ่
มึงเซาไร้สาระกันนะใช่
กลับไปหาก้อย
กูบ่ไป
ขอบคุณครับ ครับผม ไป ไป
อ้าวก้อย ชัยบ่มาติลูก เขียนจดหมายมาหาแม่คือว่าสิมานำกัน คือบ่เห็นมานำกันลูก
อ๋อ อ้ายเพิ่นสิมาใกล้ๆมื้อพู้นล่ะแม่ พอดีว่า ก้อยลางานได้หลายมื้อก้อยก็เลยมาก่อนจ้ะ
บ่แม่นหยังดอก แม่อยากเห็นหน้าลูกเขยไวๆ เป็นหยังล่ะลูก ก้อย ก้อย เป็นหยังล่ะลูก
สงสัย แน่นท้องมั้งแม่ เดี๋ยว ก้อยไปเบิ่งใบยาสูบก่อนเด้อจ้ะเผื่อมันพอเก็บแล้ว
อ่า
แม่พร คือมันอีก้อยมันท้องติท้องก่อนแต่งบ่อยากอายผู้อายคนบ่
บ่ดอก ข้อยเชื่อใจลูกข้อย ลูกข้อยบ่เป็นคนจั่งซั้น
ถึงแม้ว่า บ่มีสิทธิ์คบกันคือเก่า
อ๋อมึงยืนอึ้งหยังคือบ่เข้าไป ใช่ ห้องมึงแหม ตะเวนปานนี้แม่งก็กล้าขึ้นบ่ ใจหมาอีหลีวะโจรซุ่มนี่แหม ป๊าด แล้วมึงมีของมีค่าบ่นี่ มันเอาไปเบิดเลยติเพื่อน ซัว ซัว แบด ของมันก็สับหมุนเบิด หมา
ไอ้ชัย มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย ห้องนี่รกชิบหาย นี่มันครึ่งเดือนแล้วนะ ไหน ค่าเช่ากู
เจ๊ครับคือ ตอนแรกผมว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปให้เจ๊ก่อนนะครับ แล้ว ห้องผมก็มาโดนงัดซะก่อนครับเจ๊
เฮ้ยชัย มึงเอานำกูไปก่อนก็ได้เพื่อน
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ พวกมึงนี่ไม่รอบคอบเอง ราคาแค่1,000เนี่ย จะให้กูจ้างยามติดกล้องวงจรปิดอย่างนั้นเหรอ แล้ว1,000ในกรุงเทพไม่มีหรอกราคานี้อ่ะ
ครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะรีบหาให้วันนี้เลยนะครับเจ๊
ไวเลยนะพวกมึงอ่ะ
ครับครับ
ใช่ มึงก็เอาของกูไปจ่ายแล้วก่อน กูมีอยู่ บ่ มึงสิหาใส่ให้เรา ก็เอาของกูไปก่อน
ถึงแม้เฮา ถึงแม้ว่า บ่มีสิทธิ์
เป็นไงวินวะ
โจร
ไม่อยู่อ่ะ
เออ บักขี้ขโมย ตายโลด
แม่ แม่คิดว่า คนเราถ้าเกิดว่าเฮ็ดความผิดแล้ว สิมีคนให้อภัยเราอยู่บ่
มึงสิเอาไปคืนเพิ่นอีหลีติชัย มึงกำลังแย่อยู่บ่แม่นติเพื่อน
ก้อยมีหยังสิบอกแม่บ่
คิดเบิ่งดีดีเด้อเพื่อน ค่าห้องมึงก็บ่ทันได้จ่าย
ก้อยบ่ได้อยู่นำอ้ายชัยแล้วแม่ ก้อยลักไปมีผู้ใหม่ ก้อยเป็นคนผิดเอง แล้วก้อยก็ท้องนำ ก้อยบ่แน่ใจว่า ผู้ใดเป็นพ่อของลูก
ความจริง มันอาจจะเฮ็ดให้เราดีขึ้นก็ได้ เขาอาจจะแย่กว่ากูก็ได้ แม่นกูบ่มี กูก็สิบ่เอาของคนอื่น เพราะถ้ากูเอา กูก็คงสิบ่ต่างจากโจรแบบบั่งหั้นหรอก
บ่เป็นหยังลูก ลูกเป็นหยังมาก็เป็นลูกแม่คือเก่า
ก้อยขอโทษ ก้อยขอโทษ
เจ๊ครับ ผมเอากระเป๋ามาคืนเจ๊ครับ ส่วนโจรผมจับส่งตำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณแกมากเลยนะไอ้ใจอุ้ยฉันเนี่ยไม่คิดว่าแกจะเป็นคนดีขนาดนี้ แล้วส่วนค่าห้องอ่ะ ถ้ามีค่อยหามาให้เจแล้วกัน อันนี้นี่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 ถือว่าเป็นสินน้ำใจ ของเจแล้วกันนะ อ่ะ รับไว้
โอ้เจ๊ไม่เป็นไรครับเจ๊ ผมเต็มใจช่วยครับ
เอาไว้เธอนี่
ชัย มึงก็เก็บไปจ่ายค่าห้องเลาแล้วก็
เออ
เอาไปหาผู้สาว
เอออ่ะเจรีบเจรีบเอาไว้เอาไว้เอาไว้
อุ๊ย จะดีเหรอครับเจ๊
ดี เอาไว้เอาไว้เจรีบ
อู้
โอเค แบ่งกันเลยนะ
เกรงใจจังเลยครับ ขอบคุณครับเจ๊
มึงไปเอาให้เลย
เอา มึงก็เอาเก็บไว้จ่ายค่าห้อง แล้วมึงจะเอาเงินใส่ไปหาก้อย หาผู้สาวมึง นี่ล่ะ เอาไว้น่ะดีแล้ว รางวัลของคนดี อันนี้ กูขอ กูกับซอยมึงจับโจรคือกัน
ไป ไปหาก้อย
ไป
ทุกไลน์ทุกแชทที่อ้ายเคยส่งบอกฮักคิดฮอดฝันดี ยังแคปยังลีเก็บไว้ถ้าอ่านเติมใจพ่อบ่เศร้าหมอง ถึงสิฮู้ดี ว่าอ้ายมี เจ้าของแต่หัวใจก็บ่เห็นปองลืมอ้ายได้ คือเก่า ถึงแม้เฮา วันนี้จะเลิกราถึงแม้ ว่า ทะเลมันสิแพ้เขาถึงวันนี้บ่มีสิทธิ์คบกันคือเก่า น้องก็อยากให้เจ้าฮู้เอาไว้เด้อ
อยู่ไสกูละฮ้อน
มันอยู่หน้าผมบ่
ย่างมานี่ ข้างหน้าข้างหน้ามานี่10เทื่อแล้วกูบ่ทันพ้อจักเทื่ออยู่นี่ พ่อ พ่อครับ
ครับครับครับ
รู้จักอันบ้านก้อยบ่ครับก้อยผู้งามๆน่ะครับ
รู้จักอยู่ครับนี่ไปซอยนี้เลยนี่เลี้ยวเข้าไปนี่
เออไปนี่บ่
ครับครับครับ
แล้วมันไปทางไหนเลี้ยวเข้าไปนี่อันมันซอยไหนล่ะพ่อ
นี่เลี้ยวซอยนี้ นี่ซอยนี้นั่นนั่นมอง
เอ้าบักชัย โอ้ยบ่ถ่าครับ
ไปไป
โอ้ยกูยังฮ้อนอยู่
ยังอยู่ในใจน้องเสมอ บ่ว่าสิโดนปานใด ก็ยังฮักยังห่วงอ้ายเด้อถึงจากนี้สิบ่ได้เจอ
ก้อย
ว่าเบิดคุหม่องที่ฮักเฮาสองนั้นเคยไปยังทุกคำเว้าที่เคยได้ฟัง ยังอยู่ในใจน้องเสมอ บ่ว่าสิโดนปานใด ก็ยังฮักยังห่วงอ้ายเด้อถึงจากนี้สิบ่ได้เจอ แต่เบิดคุหม่องที่ฮักเฮาสองนั้นเคยไป ยังทุกคำเว้าที่เคยได้ฟัง ยังอยู่ในใจน้องเสมอ บ่ว่าสิโดนปานใด ก็ยังฮักยังห่วงอ้ายนะ ถึงจากนี้สิบ่ได้เจอ ก็ยังคิดถึงเธอคุหม่อง ถึงจากนี้สิบ่ได้เจอ ก็ยังฮักอ้ายอยู่ คุหม่อง
ถึงแม้เราสิเลิกกัน บ่ว่าด้วยเหตุผลอิหยังก็ช่าง แต่เราบ่สามารถเอาคนที่เรารักออกไปจากใจได้ ยังรักอยู่เบิดคุหม่อง